เมืองทองบรรลุข้อตกลงคว้าตัวแบ็กซ้ายแทนที่สุพรที่ไปบุรีรัมย์ สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกบรรลุข้อตกลงคว้าตัวณัฐวัฒน์ โทบ้านสงเติมแกร่งฝั่งซ้ายแทนที่สุพร ปีนะกาตาโพที่ย้ายไปร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เมืองทองยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวณัฐวัฒน์ โทบ้านสงแบ็กซ้ายตัวเก่งจากคัสตอมยูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีก 2 มาร่วมทัพเพื่อล่าแชมป์ฤดูกาล 2023-2024 สำหรับณัฐวัฒน์ โทบ้านสงแบ็กซ้ายวัย 25 ปีเป็นเด็กสร้างของจามจุรียูไนเต็ดก่อนจะย้ายไปสร้างชื่อกับคัสตอมยูไนเต็ดในศึกไทยลีก 2 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและเกือบจะช่วยพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จการมาของณัฐวัฒน์ โทบ้านสงเป็นนักเตะรายแรกของเมืองทองจะร่วมล่าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลหน้า
ถือ ที่
ลือหึงบุรีรัมย์เล็งแข้งอิตาลีเสริมคม รุกคืบอีกขั้นเพื่อเตรียมป้องกัน 3 แชมป์ในฤดูกาลใหม่ 2023-2024 รวมถึง AFC Champions League สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าได้รามิล ชยาเดฟแข้งอาเซอร์ไบจานล่าสุดมีข่าวรายงานว่าปราสาทสายฟ้าอาจจะได้นักเตะดีกรีอดีตแข้ง U19 U20 ทีมชาติอิตาลีที่ผ่านการเล่นลีกอาชีพมาอย่างโชกโชนอย่างนิโคล่า คาโดโซมาเสริมเขี้ยวเล็บให้ในแนวรุก สำหรับนิโคล่า คาโดโซเกิดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 1991 ปัจจุบันอายุ 31 ปีถือสัญชาติอิตาลีคุณพ่อเป็นชาวโรมาเนียแม่ชาวบราซิลเป็นนักเตะเยาวชนของนาโปลีระหว่างปีค.ศ. 2005 ถึง 2010 ก่อนได้เล่นชุดใหญ่ระดับเซเรบีทีมชาติอิตาลีชุด
เคยติด
U19 U20 เล่นตัวรุกได้หลายตำแหน่งทั้งกองกลางปีกกองหน้านอกจากกับนาโปลียังเคยเล่นกับเอมโปลีนานาเลจินาตินาลิวาโนในอิตาลีเล่นให้กับอันกอกอนกิมนาสติกในสเปนและนอตติงแฮมฟอเรสต์ในอังกฤษล่าสุดเล่นในลีกอิสราเอลกับบีไนแซกนิน
แต่ ลา อา
FC ที่ร่วมทีมตั้งแต่ปีค.ศ. 2022 และยังเคยเล่นกับซัมซุงบูวิงปีค.ศ.
เมื่อ
2021